ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเที่ยวฮิเมจิกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมาถึงญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวฮิเมจิด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ครับ ถ้ามาถึงฮิเมจิแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องไปเที่ยวนี่นะครับ ปราสาทฮิเมจินะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ก็คือสภาพปราสาทฮิเมจินะครับ อันนี้ก็เป็น ปราสาทฮิเมจินะครับ ปราสาทฮิเมจินี่ก็เป็น1ใน3ปราสาทที่ยังคงสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็สภาพที่สวยมากเลยครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมาถึงฮิเมจิแล้วถ้า ไม่ขึ้นมาชมปราสาทฮิเมจินี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนี่นะครับ เมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็พูดถึงว่า วิวที่ปราสาทฮิเมจินี้ ดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็แดดไม่ร้อนด้วยนะครับวันนี้ท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมกันนะครับ ไปกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปชมปราสาทฮิเมจิกันนะครับ คือถ้าเราไม่เดินไปชมแล้วก็ถือว่าเรามาไม่ถึงเมืองฮิเมจินะครับ ปราสาทฮิเมจินี่ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยมากนะครับ และยังเป็นปราสาทที่ยังคงสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ปราสาทฮิเมจินี่ก็ยังเป็น1ใน3ปราสาทที่คงสภาพ ที่สมบูรณ์ที่สุดในญี่ปุ่นนี้นะครับ ครับ ไปชมกันครับ ครับ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศ หน้าปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดด้วย แล้วก็ผู้คนก็จะมาเที่ยวชมกันนะครับ นี่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามไปนี้ ด้านในตัวปราสาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปรอบๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ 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 ปราสาทฮิเมจิจะอยู่ ด้านในนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะไม่ได้มาญี่ปุ่นก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมาคนเดียวก็ตามแต่ผมก็จะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะชมปราสาทฮิเมจิไปกับผมนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าผู้คนก็มาเที่ยวพักผ่อนกันเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะมาเป็น ครอบครัวหรือว่าจะมา แบบ เป็นคู่กันก็ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ เขาก็มาเป็นคู่กันนะครับ นี่นะครับ ครับเราไปเที่ยวชมกันครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ก็ถือว่ากำแพงนี้ยังคงสภาพแบบสมบูรณ์มากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมปราสาทเมืองฮิเมจิด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศ ในตัวเมือง ฮิเมจิแล้วก็ที่ปราสาทฮิเมจินี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับนี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแดดไม่ร้อนด้วยนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าวันนี้ คนทั่วไปก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยครับนี่ครับ คือเป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันพักผ่อนด้วยครับ คือเราทำงานมา ทั้งอาทิตย์แล้วเราก็ต้องหาเวลามาพักผ่อนกันนะครับ อย่างที่ ผมมานี่นะครับ ไม่มีตังค์แต่ก็เที่ยวได้ก็อย่างที่ ผมมานี่นะครับ เราก็จะมาด้วยจักรยานนะครับ นี่นะครับเราก็ไม่ต้องเสียค่ารถ อะไรนะครับ เราก็น่าจะมาเสียแค่ค่ากิน แล้วก็ค่า อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับปราสาทฮิเมจินะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ คนมาเยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ ไปกันครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็มา ผมยังไม่ขึ้นไปนะครับแต่ผมมาอยู่ด้านหน้านี้นะครับ คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป นะครับ สำหรับ ท่านใดมาก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับถ่ายคู่กับปราสาทนะครับ นี่ก็จะเป็นปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับนี่นะครับ ปราสาทฮิเมจินี้ก็จะเป็น1 ใน 3ปราสาทที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดในญี่ปุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปรอบๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับนี่นะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปราสาทฮิเมจิอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ นี่นะครับปราสาทฮิเมจิครับ นี่นะครับวันนี้คนเฒ่าคนแก่เขาก็มาเที่ยวกันนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะมาพักผ่อนกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ไม่ทราบว่า วันนี้เขาจะเปิดให้เข้าหรือว่าจะเปิดให้ขึ้นไปชมไหมครับ ถ้าเขาไม่เปิดก็เราก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าวันนี้เขาเปิดให้เข้าไปชมวันนี้ก็จะผมก็จะเข้าไปชมแล้วก็จะ ไปถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังเดินไปนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศในปราสาทนี้ก็ถือว่า บรรยากาศดีมากนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นซากุระนะครับพอดีผ่านหน้าซากุระมาแล้วก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ยิ่งว่าถ้าถึงช่วงหน้าซากุระนะครับช่วงประมาณ ปลายเดือน3กับเดือน4นะครับ ถ้าเรามาช่วงนั้นก็ถือว่า บรรยากาศสวยมากนะครับ เราก็สามารถมาถ่ายคู่กับดอกซากุระได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเราก็กำลังเดินไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ผู้คนเยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นซากุระ ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นต้นซากุระอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ใบใกล้ๆกับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ต้นซากุระ ของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับนี่นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะ ไปข้างหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ปราสาทฮิเมจินะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับไปกันต่อครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับนี่นะครับ วันนี้เราก็จะถ่ายแค่ด้านนอก เข้าไปด้านในให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ อ๋อไม่รู้ว่าถ้าเราไปถ่าย แล้วทาง เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเขาจะ ว่าไหมครับ เราก็จะถ่ายเพียงแค่นี้นะครับนี่นะครับ ถ้าเรามาเราก็สามารถซื้อมาหาซื้อของที่ระลึกนี้ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าวันนี้ผู้คนมากันเยอะ มากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ ไปกันครับครับ ตอนนี้ผมมาก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ปราสาทฮิเมจินะครับ ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมาถึงฮิเมจิแล้วถ้าไม่มา เที่ยวปราสาทฮิเมจินี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนี่นะครับ เมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ครับ ไปชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมปราสาทฮิเมจิกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ทางเข้าจะเป็นด้านหลังผมนี่นะครับ ครับไปชมกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ผู้คนก็มากันเยอะกันเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็เขาน่าจะไปเที่ยวชมกันเสร็จแล้วนะครับ ถึงเดินกลับนะครับ ครับ จะเดินขึ้นไปนะครับ ไปกันต่อครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ ตอนนี้ กำแพงนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ เราจะขึ้นไปชมปราสาทฮิเมจิกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดมาเที่ยว ญี่ปุ่นแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว เมืองฮิเมจินี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวปราสาทฮิเมจินี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่ว่าสวยมากนะครับ นี่นะครับ ปราสาทจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ครับ ไปชมกันต่อครับบรรยากาศทางขึ้นนะครับ ปราสาทฮิเมจิครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะไปหน้าปราสาทฮิเมจินะครับ นี่จะเป็นตัวเมืองฮิเมจินะครับ ครับ ไปชมกันนี่นะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ
鳥取か、鳥取。
นี่นะครับ
すごい雪がびっくりして
あ、そうか。
低いということは、すごい雪や。
うん。
その頃はすごい雪が
そう。
นี่นะครับ
当たるわ。これ
ก็ถือว่าบรรยากาศ
パチモンがないや。
สุดยอดมากครับ
ああ、そう。まだね、
บรรยากาศ
わら
ดีมากนะครับนี่นะครับ
草履というか、わらの、
あ、わら靴。
靴、だったよ。
นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปราสาทฮิเมจินะครับ
あんまり。
ครับ ไปชมกันต่อครับ ครับนี่นะครับผมกำลัง จะขึ้นไปชมด้วยกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่นะครับ ครับไปชมกันต่อครับครับส่วนด้านหน้าผมนี่จะเป็นตัวเมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นตัวเมืองฮิเมจินะครับ เรามาตรงนี้ ก็จะเป็น ปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ทางเข้าไปทางนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปชมด้วยกันนะครับ ครับไปกันครับครับตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้ามานะครับนี่นะครับ เรามานี่เราต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมืดๆหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมด้วยกันครับไปกันครับ นี่นะครับ เป็นสารคดีที่เขาถ่ายทำสมัยโบราณนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจนถึงนี่นะครับ ชั้นบนสุดนะครับ แต่ด้วยข้อ บังคับเลยนะครับเขาก็ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็ อาจจะถ่ายได้เท่าแค่ที่ถ่ายได้นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวไปเที่ยวชมกันต่อครับ นี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศชั้นบนสุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นเมืองฮิเมจิครับ ครับไปกันต่อครับ ครับก็ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับ พอดีทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็จะถ่ายได้เท่าที่ถ่ายได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปรอบๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ ครับไปชมกันครับ ครับนี่ก็เป็นปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าที่ผมถ่ายไว้นี้ก็จะเป็นตัวเมืองฮิเมจินะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าวันนี้ผู้คนก็มาเที่ยว แล้วก็มาพักผ่อนกันเยอะมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเมืองฮิเมจินะครับ ครับไปชมกันครับครับนี่ก็เป็นสภาพ ปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยมากครับยังสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายไป เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสภาพเมืองฮิเมจินะครับนี่นะครับ โดยรอบๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสภาพเมืองฮิเมจิครับ ถ้าท่านใดมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ เที่ยวเมืองฮิเมจิกันนะครับนี่นะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้มาก็ สามารถชมคลิปของผมได้นะครับนี่นะครับ คลิปของผมก็จะทำเกี่ยวกับการเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ คือก็จะเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเที่ยวแบบสไตล์เด็กดอยครับ คือไม่มีตังค์ไหนก็เที่ยวได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับไปชมกันต่อครับ นี่นะครับปราสาทเมืองฮิเมจิครับ ถือว่าสวยมากนะครับ สภาพยัง สมบูรณ์มากนะครับนี่นะครับ ถ้าท่านใดมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวนี่นะครับปราสาทเมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ครับไปชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงไปนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็มาเที่ยวเมืองฮิเมจิแล้วก็มาเที่ยวปราสาทฮิเมจินะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทฮิเมจินะครับนี่นะครับ จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ จริงๆแล้ว คือตรงนี้มันก็มีกฎเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับเขาก็ห้ามถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะครับแต่คือถ่ายวิดีโอคือก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับนี่นะครับ ผมก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ให้กับท่านผู้ชม ชมไปกับผมด้วยกันนะครับ ครับ ไปกันต่อครับ ครับตอนนี้ผมก็ลงมาถึงข้างล่างนี้แล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ โดยรอบปราสาทฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรอบก็ ดีมากเลยครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับไปกันต่อครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็มาถึงด้านล่างนี่แล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ หน้าปราสาท เมืองฮิเมจินะครับ นี่นะครับ ผมก็เดินขึ้นไปเที่ยวปราสาทฮิเมจิลงมาแล้วนะครับ ปราสาทฮิเมจิจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเมืองฮิเมจิเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเราก็มาเที่ยวปราสาทฮิเมจิแค่นี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ